วันนี้ไปทำงานแต่ที่บริษัทไม่นับแจ้งว่า 2 แรง เพราะรับ 2 แรงไปเมื่อวันที่ 13 ไปแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของสิทธิ์วันหยุดตามประเพณีนะคะพลอยต้องบอกว่าธุรกิจเอกชนนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปฏิทินนะ แต่จะขึ้นอยู่กับข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ก็คือกฎบริษัทนั่นแหละค่ะระเบียบที่บริษัทกำหนดให้ในส่วนที่เป็นวันหยุดตามประเพณี กฎหมายกำหนดว่านายจ้างจะต้องแจ้งล่วงหน้าในแต่ละปีนะคะกำหนดไปเลยว่าบริษัทของเรามีวันหยุดตามประเพณี 13 วันต่อปีเนี่ยวันไหนบ้าง โดยหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องมีวันแรงงานแห่งชาติ แล้ว 12 วันที่เหลือนายจ้างจะไปกำหนดวันไหนก็ได้ แต่วันที่นายจ้างจะนำมาพิจารณากำหนดเป็นวันหยุดตามประเพณีได้นั้น มีอยู่ 3 คุณสมบัตินะคะ อันแรกคือ วันหยุดราชการประจำปี 2. วันหยุดทางศาสนา 3. ขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งท้องถิ่น พอถึงวันหยุดที่นายจ้างกำหนดเอาไว้แล้ว ให้ลูกจ้างหยุดงานและจ่ายค่าจ้างให้ตามปกติ นั่นแปลว่าในวันนั้นเราก็ได้หยุดงานเนาะแล้วก็ได้ค่าจ้าง 1 เท่าปกติเหมือนไปทำงานเลย แต่ทีนี้วันที่ 23 เนี่ย การที่นายจ้างไม่ได้กำหนดวันนี้ค่ะ เป็นวันหยุดตามประเพณี ถามว่าผิดไหม อาจจะไม่ผิด ใช้คำว่าอาจจะไม่ผิดเพราะว่าอะไร มันก็ต้องไปดูด้วยไงว่า สรุปแล้วเนี่ยนายจ้างกำหนดให้ครบหรือเปล่า ถ้าสรุปสุดท้ายแล้วนายจ้างกำหนดให้ครบ 13 วันต่อปี แต่ไม่ได้รวมวันที่ 23 ไปด้วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดนะคะ แล้วการที่เขาให้เรามาทำงานในวันนี้วันที่ 23 ซึ่งไม่ได้ถือว่าเป็นวันหยุดตามประเพณีของบริษัท นายจ้างก็แค่จ่ายค่าจ้างให้ตามปกติ ไม่ต้องจ่าย 2 เท่าหรือ 2 แรงนั่นเอง ในทางกลับกัน ถ้าเป็นกรณีที่นายจ้างกำหนดให้ 23 ตุลาเป็นวันหยุดตามประเพณี แล้วสั่งให้มาทำงานต้องจ่ายเพิ่มอีก 1 เท่า นั่นแปลว่าโดยสรุปวันนี้เราต้องได้ค่าจ้าง 2 เท่า ดังนั้นต้องไปดูว่า 23 ตุลานายจ้างกำหนดให้เป็นวันหยุดตามประเพณีของบริษัทหรือเปล่า ทีนี้ถามว่าถ้าเรามีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างเพิ่มอีก1เท่า แต่นายจ้างไม่ยอมจ่ายให้เนี่ย หรือในแต่ละปีนายจ้างกำหนดวันหยุดตามประเพณีให้ไม่ครบ 13 วันต่อปีทำยังไงได้บ้างคะ อายุความ 2 ปีนะคะ แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อเรียกเงินคืนย้อนหลังได้นายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าจ้างคืนให้กับเรานั่นแหละค่ะ 1 วันก็เท่ากับค่าจ้าง 1 เท่า รวมไปถึงดอกเบี้ย 15% ต่อปีด้วย ตามมาตรา 9 นะคะ